พยาน ที่พูดมีอะไรบ้างนะครับ ทำไมคดีเนี้ย ทนายบางคนถึงต้องยอมถอนตัว ก็เพราะเขารู้แล้วว่าไปไม่รอด สู้ไม่ไหว นะสู้ไปก็มีแต่ตาย ถอนตัวตอนนี้ยังไม่สาย ถอนตัวตอนนี้ยังมีราคา ถ้าแพ้คดีตอนที่นำสืบแล้วหมดราคา หมดศักดิ์ศรี นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือ มีการพูดคุยเหยียดหยามคนอื่น เยอะเกินไป โม้มากเกินไป สร้างสตอรี่มากเกินไป จนถึงวันนี้สุดท้ายพอเห็นเอกสารแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เขาเรียกถอยดีกว่า นะครับก็คือไม่สู้ พอสู้ไปก็หมดลายนะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทำคดีไม่ค่อยชนะใครหรอกอาศัยฝีปากดีโวหารเก่ง นะถามว่ารูปหล่อไหมไม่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 ได้หล่อหรอกผมว่าผมหล่อกว่าอีกเพราะผมไม่ได้โบท็อกผมไม่ได้ไปฉีดโบท็อกผมไม่ได้ไปศัลยกรรมใบหน้าผมใบหน้าผมนะครับ เป็นใบหน้าที่เกิดจากธรรมชาติไม่ใช่มีการไป เขาเรียกอะไรฉีดโบท็อก ไปทำคิ้วทำตา นะมันไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ของธรรมชาติเมื่อของที่มันไม่ใช่ของจริงของธรรมชาติมันก็ย่อมจะเป็นของก๊อปปี้นะของลอกเลียนแบบซึ่งก็เหมือนกับการทำคดีถ้าคดีที่สู้กันด้วยฝีมือเนี่ยนะครับไม่มีทางชนะพวกผมหรอกนะแต่ถ้าคดีที่มีการใช้เทคนิคบางอย่างในการ นะครับทำอะไรต่างๆเหล่านี้ อย่างเช่นวันนี้ ผมก็ได้รับคำฟ้องมาคดีหนึ่ง เรียกเงินผมหนึ่งล้านบาทนะทั้งที่คดีเนี่ยชนะเพียงแค่ชั้นต้นนี้ อุทธรณ์ยังไม่ได้ยังไม่จบเลยฎีกายังไม่จบเลยไม่ต้องรีบก็ได้หรอกพี่แหม